ครับสวัสดีครับผมก้อนคำอีสานบ้านแมดครับวันนี้วันที่เจ็ดตุลาคมหกสิบหกครับ เดี๋ยวผมสีมาประมวลภาพน้ำให้เบิ่งอีกรอบนึงเด้อครับวันนี้วันเสาร์ครับวันที่เจ็ดตุลาคมหกสิบหกครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมสิประมวลภาพให้เบิ่งครับนี่นะครับ ก็ที่ขึ้นมาฮอดถนนแล้วครับ เมื่อคืนนี่ฝนก็ตกแห้งครับฟังนี่กันครับนี่ครับ เดี๋ยวอีกจังหน่อยผมจะหาหนูเดี๋ยวผมจะขับรถประมวลภาพไปให้เบิ่งเรื่อยๆเด้อครับนี่แหละครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งพูนครับฟาร์มปลาลุงน้อยพุ่นครับ เพิ่นกำลังขนของออกมาครับพุ่นละครับอยู่ไกลๆพุ่น เดี๋ยวสิพาขี่รถไปประมวลภาพเบิ้งครับ ฝั่งขวาแล้วก็ฝั่งซ้ายครับนี่แหละครับ อันนี้ฝั่งซ้ายครับ นี่ฝั่งซ้ายครับมันก็จะ ล่นมาถึงถนนแล้วล่ะครับนี่ฝั่งขวาครับ เดี๋ยวผมก็จะประมวลพาไปเบิ้งเรื่อยๆเด้อครับ วันนี้วันที่เจ็ดตุลาคมวันเสาร์ครับหกหกครับ นี่แหละครับขน้ำเหนือมา ก็เรียบร้อยครับก็ล่นมาถนนนี่แหละครับนี่แหละครับซ้ายมือ อันนี้ขวามือนี่ฟาร์มปลาลุงน้อยครับ นี่ครับเพิ่นหาไป หาปูหาปลาอยู่นี่ครับน้ำใกล้สิล้นถนนแล้วครับ เดี๋ยวพูนครับฟาร์มปลาลุงน้อยพุ่นเพิ่นกำลังพายเรือเข้าไปพุ่นครับ นี่แหละครับน้ำกำลังล้น พูนครับฟาร์มปลาลุงน้อยบ้านลุงน้อยครับ บ้านเพิ่นอยู่กลางทงครับนี่แหละ นี่แหละทางเขาครับ เนี่ยน้ำก็ได้ล้นขึ้นมาแล้วครับนี่แหละครับ อันนี้ฝั่งขวามือครับอันนี้ฝั่งซ้ายมือครับนี่แหละครับ เดี๋ยวผมสิ ประประมวลภาพอีกรอบนึงนะครับน้ำสีล้นถนนแล้วครับ ไปเลยครับพี่น้องครับ เดี๋ยวสิไป ประมวลภาพให้พี่น้องเมืองต่อครับฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่แหละครับ นี่แหละครับตามที่พี่น้องเห็นนี่แหละครับ ผมก็จะพาให้พี่น้องไปเบิ้งซาซาเด้อครับ เดี๋ยวขึ้นมาอีกจังน้อยก็จูถนนก็ เพิ่นก็สิมาไล่หนูแหละครับนี่แหละครับ ใกล้แล้วครับ ไอ้ถนนที่มันคูขาพวกนี้ก็คือน้ำท่วมเด้อครับนี่แหละครับ น้ำท่วมนี่แหละครับน้ำกำลังสิล้น ครับอย่าลืมกดติดตามอะไรกดแชร์กดกระดิ่งให้ก่อนคำอีสานแม่เด้อครับทาง YouTube และ Facebook นั่นแหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ มันก็ได้ล้นขึ้นมาฮอดต้นยูคาลิปตัสแล้วครับนี่แหละครับ จะเป็นทะเลไปเรียบร้อยแล้วครับนี่แหละครับ อันนี้ฟังซ้ายมือครับ เดี๋ยวเบิ้งเพิ่นมาหาหยัง พากันมาหาหยัง ฮะ
หาปู
มาหาสอนปู
หาสอนปูน้อย
อ๋อครับ
เออ
เพิ่นมามาจากไสล่ะ
มาจากบ้านคุณบุระบ้านดงบางดงนี้คุณบุระ
บ้านดงบังอัน ทางไหนทางบ้านไหนหรือมุนติ
ฝากไว้หรือมาละบัญชีว่า
อ๋อครับ
หาปูครับมาหาปู
มาหาปู
เดียวกันด้วยเนี่ย
ครับ
มาหาวันนี้
<laughs>
แล้วเดี๋ยวเขาเรียกเก็บครับ
ครับ
ครับผมครับครับ
ไปต่อ
อันนี้มือใหม่ครับ
ครับว่าว่า <laughs> ไปครับไปเบื้องต่อเพิ่นมาหาปูครับมาสอนที่ปูมาจากบ้านดงบังครับ พุ่นละครับ น้ำก็ได้เป็นทะเลไปแล้วครับ ฝนตกเมื่อคืนนี่ครับก็ตกแห้งอยู่ด้วยครับเมื่อคืนนี่ สามสี่ทุ่มครับเนี่ยครับมันก็สิล้นขึ้นมาแล้วครับน้ำ วันนี้นะครับ อันนี้สะพานในเชียงขวัญพัฒนาหนึ่งครับ เนี่ยครับน้ำก็สิล้นขึ้นมาแล้วครับนี่ เดี๋ยวอีกจังน้อยปลาก็สินอกน้ำเด้อครับนี่ครับ เนี่ยครับ กำลังสิล้นถนนขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวจะไปเบิ้งข้างหน้านี่ครับเดี๋ยวมันก็ล้นถนนครับ นี่แหละครับถนนมันก็กำลังสิล้นครับนี่ซ้ายมือนี่ครับเนี่ย นี่แหละครับเห็นขึ้นมาแล้วครับนี่ครับ นี่แหละครับล้นขึ้นมาแล้วครับนี่แหละ ทางขวามือนี่คือกันครับ อ่านี่ฝั่งนี่กำลังสิล้นถนนแล้วครับพี่น้องครับ อ่ามาเด้อบ้านนี้ผู้ใดสิมาหาไรหนูบ้านนี่น้ำต้นยูคานี่นะครับน้ำต้นแก่นี่ครับ หลายครับบ้านนี่หนู อีกจังน้อย เพิ่นก็สิมาไล่หนูนี่นะครับพี่น้องครับนี่ละ น่าเสียดายเขาครับพี่น้องครับเขาอยู่ใต้น้ำโอ้ย จักสิวางไงเนาะครับเนาะ ตะอยู่เทีย ผุนนี่ครับวันที่สอง ไอ้กันยาผุนนี่ครับผมมันถ่วมเนี่ยครับหมองหมองเมาบักฮุ้งครับนี่แหละครับถ่วมล้นขึ้นมาแล้ว นี่แหละครับ ตามสัปดาห์วันที่ถ่วมวันที่สองกันยาผุนนี่ครับขันเลยกันยามาแล้วก็แสดงว่าพ่ถ่วมแต่ว่าปีนี้มันมาซ่าครับพี่น้องครับ น้ำฝนพายุมันมาซ่าเขาซ่าโพดครับ นี่แหละครับเขาพี่น้องก็กำลังที่จมหายครับนี่แหละครับ ฝั่งทางซ้ายก็จมหายไปหมดแล้วครับก็เป็นทะเลไปหมดแล้ว เนี่ยครับฝั่งทางขวากำลังที่จมหายครับ อันนี้อยู่แถวหนองสารดินครับแถวกุดผือครับพี่น้องครับ อ่าครับผมก็ที่ประมวลพายเบื้องซ้ำนี้เนาะครับเนาะ